วิธีการเข้า Maintenance Mode ของรถไฮบริดนะครับ Maintenance Mode นี่หมายความว่าปกติแล้วเครื่องยนต์ของไฮบริดเนี่ยมันจะทำงานตามสภาวะของแบตเตอรี่ไฮบริดใช่ไหมทีนี้ถ้าเราไม่เข้าโหมดนี้เนี่ยเครื่องยนต์มันก็จะติดมั่งดับมั่งใช่ไหมทำให้เราบริการให้เราทำการตรวจสอบเครื่องยนต์ยากมาก ใช่ไหมเพราะฉะนั้นมันจะมีอีกโหมดหนึ่งที่เรียกว่า Maintenance Mode ก็คือสั่งให้ เครื่องยนต์ทำงานติดต่อเนื่องตลอดนะครับ มันทำไงบ้างนะครับเเดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะ เริ่มต้นนะครับ กดสวิตช์ ไอ จี on ก่อน นะหน้าปัดก็จะติดนะครับแต่นี้เหตุผลนี้เพราะว่า ผมจะต้องมาเหยียบเบรกปลดล็อกบีบหัวเกียร์ค้างไว้ก่อน จากนั้นก็ off switch ใช่ไหมฮะ off switch ปุ๊บ นะครับ อันนี้จะเข้าสู่การทำ maintenance mode แล้วนะครับ เริ่มต้นก็คือเปิด ไอ จี on กดสองที นะครับ แล้วก็เหยียบคันเร่งสองครั้งให้สุดเลย เลื่อนคันเกียร์มา N นะครับ จากนั้นก็เหยียบคันเร่งสองที แล้วก็เลื่อนคันเกียร์ไป P เหยียบคันเร่งสองทีนะครับ แล้วก็เหยียบเบรก กดสตาร์ท ตอนนี้เครื่องยนต์ก็ ทำงานแล้วนะครับ จะสังเกตว่าลักษณะของไฟเตือน มันแตกต่างกันนะครับ เมื่อกี้ตรงนี้ไม่ไม่ติด ตอนนี้ติดทุกดวงแล้วนะครับ ตอนนี้เครื่องยนต์ก็จะ ทำงานต่อเนื่องตลอดเวลานะครับ สมันเครื่องใช่ไหม หลังจากที่เปลี่ยนถ่ายแล้วก็มาเข้าโหมดนี้ เครื่องยนต์ก็จะติดตลอดเวลานะครับ เดี๋ยวผมจะถ่ายตรงนี้ให้ดูใกล้ๆ นะครับ หน้าจอก็จะเป็นอย่างนี้นะ นะครับสำหรับที่เข้า Maintenance Mode แล้ว นะครับ รถคันนี้รถรุ่นนี้บางคนก็จะเรียกว่า เอ ซี วี เจ็ดสิบ นะครับ จริงๆคันนี้มันก็คือเอ่อรุ่นเอ่อ เจ็ดสิบเอ็ด นะครับ เจ็ดสิบเอ็ด เป็นไฮบริดรถปี สองพันยี่สิบ นะครับ Camry สองพันยี่สิบ โอเคครับ หวังว่าอันนี้ก็คงจะทำให้ หลาย ๆ ท่านที่ทำรถไฮบริด หรือมีรถไฮบริดหรือว่าต้องถ่ายน้ำมันเครื่องไฮบริดเนี่ยเอ่อทำงานได้ง่ายขึ้นนะครับ ไม่ต้องไปสั่งให้มันติดเครื่องหรือดับเครื่อง ไม่ต้องไปรอมันนะครับ ตอนนี้เราสั่งให้มันติดได้เอง นะ ตอนนี้เครื่องยนต์ก็ยังทำงานอยู่นะครับ แล้วทีนี้พอหลังจากเรา เอ่อเสร็จสิ้นแล้วใช่ไหมเราก็แค่ กดสวิตช์ power นะครับสวิตช์ power เหมือนสั่งให้มันดับเครื่อง อยู่ตรงไหนละ นี่นะครับเหมือนกดดับเครื่องปุ๊บมันก็จะดับเลยทีเดียว แค่นั้นครับ โอเค ขอบคุณมากครับ